สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูก็มาเป็นตากล้องนะคะ ตากล้องของเราก็คือ หนูจะมาบอกกับข่าวร้ายว่า หนูเป็นอะไรไม่รู้นะคะ หนูเริ่ม เริ่มไอแล้วก็มีอาการเจ็บคอค่ะทุกคน แล้วก็ดีนะคะเนี่ยที่เราซื้อน้ำของกุยมานะคะเนี่ย ยี่ห้อเนี้ยนะคะเดี๋ยวเราเปิดดูกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ กล่องของกุยนี่ค่ะ เห็นกันไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะวางของกุยกันนะคะ วางค่ะ แล้วก็เราก็จะดูแก้วน้ำกันนะคะ แล้วสวย เราวันนี้ก็จะ บอกว่าเรามีอาการหนักมากไงก็เลยแบบมาโชว์วันนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ ก็เลยแบบทำอะไรคลิปช้านิดนึงอ่ะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ลงคลิปมานานอ่ะ นี่ก็เป็นคลิปนะคะ คลิปแรกคลิปที่เราเคยลงกันนะคะ ก็จะมีพัดลม คุณยายนะคะ แล้วก็คุณยายอีกคนนึงนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นกันไหมคะ ก็ที่บ้านของเราก็จะมีตู้เย็น พัดลมสองตัวนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีในวันหน้าค่ะ
นะคะลงในช่วงดึกเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับตัวเลขของคนบางระจันนะคะเจ้าของข้อมูลก็แจ้งว่าให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายนะคะทุกคนเขาบอกว่างวดหน้าขอยุติการลงแนวทางของอาจารย์
เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ เราอยู่ในนี้กันอีกแล้วก็ชอบไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะว่าสิ่งของที่เราชอบแบบมันคืออะไร สิ่งของที่เราชอบนะคะ ก็มีทั้งกระเป๋าและน้ำของกุยนะคะ ก็เราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลากันไปในสะในสิบสองสิบห้านะคะ นี่เรายังไม่ลานะคะ อันนี้เราแค่เอ่อ ทำอะไรเน้นๆนิดนึงนะคะ ทุกคนก็ทุกคนต้องปลอดภัยจากโควิดไวรัสโคโรนานะคะ ก็จะขอบอกว่าตอนนี้กำลังระบาดหนักมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนต้องระวังตัวกันด้วยนะ ถ้าทุกคนไม่ระวังตัวทุกคนอาจจะติดก็ได้นะ หนูขอให้ พวกเรายูทูบเบอร์ขอให้ทุกคนหายจากไวรัสโรคโคโรนาแล้วก็ไม่เป็นโรคโคโรนานะคะ ก็เพียงเท่านี้ยังไม่จบนะคะ คือจะบอกว่าพี่ไปคลินิกมาแล้วไงแต่ว่า พี่ไม่ได้ยาแก้อักเสบเพราะว่ามีอาการคอบวมนิดนึงนะคะ คอบวมแบบบวมนิดนึงแล้วก็พี่กลับมาพี่ก็กินยาเลยแล้วแม่พี่ก็ใช้นู่นใช้นี่จนพี่เหนื่อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่ก็อยู่ในบ้านค่ะทุกคนบ้านแบบบ้านสีสวยนะคะประดับตกแต่งด้วย ในการเขียนวาดรูปนะคะเขียนได้นะคะทุกคนถ้าเป็นบ้านเก่าแล้วทุกคนทำบ้านใหม่แต่บ้านใหม่ของเราเขียนไม่ได้ค่ะ ใครก็ที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในสี่โมงนะคะ
แอบแอบร้องเพลงลูกทุ่งมาร้องให้เรียนร้องแบบให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าพอมาเขียนรายการรู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายดีว่ะอยากจะได้โชว์ศักยภาพที่อีกด้านหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นจากที่ไหน สำหรับผมเพลงลูกทุ่งผมว่า มันยากนะยากมากๆทั้งการร้องการเล่นรวมถึงการเล่นเรียงเสียงประสานด้วยนี่บอกตรงยากมากๆยากกว่าเพลงไทยสากลครับก็วันนี้มาแล้วนี่ยังไงผมก็ฝากแฟนคลับของดูโอเมด้วยนะครับแล้วก็เปิดสำหรับแฟนคลับคนใหม่ๆที่มารู้จักกับผมวันนี้ในแนวเพลงที่เป็น
ทุกคนเจอแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอวับตัวไปถึงสิบสองเดี๋ยวเราวับเดี๋ยวเราก็จะบอกพูดอะไรง่ายๆสักอย่างนิดนึงนะคะทุกคนที่เราบอกว่าเรากับกล้องนะคะเราตากล้องกันนะคะนี่ก็พอจะเห็นชัดไหม น่าจะชัดเนาะก็ อาจจะชัดนิดนึงไม่ชัดก็ได้นะ นี่ เห็นมือปะ เห็นมือไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราทำกล้องดูให้นะคะ เห็นมือครบยัง โอเคเห็นครบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะวับตัวไป เออไม่ได้วับตัวดิ เราก็แค่บอกว่าเราจะคุยกันนะคะ
เคยสงสัยไหมว่าการสวดมนต์กับการใส่บาตรเนี่ย
รอสักครู่นะคะ
ได้บุญเหมือนกันไหม ก่อนไปฟังทำใจของเราให้สบายสบายก่อน
สวัสดีค่ะ ตั๊กค่ะ
เปิดบ้านเจ็ดอดีตนางเอกดังช่องมากสี
เปิดช่องนั้นเลยมาแล้ว
ไม่เปิดเดี๋ยวแป๊บนึงอย่างน้อย
สามสิบเอ็ดอ่ะ ขอดูช่องสามเอ็ดหน่อยนะจ๊ะ
หนูกำลังถ่ายคลิปอยู่
ทุกท่านไปชมภรรยาคนสวยและครอบครัวแสนอบอุ่นของนักแต่งเพลงลูกทุ่งขวัญใจคนไทยเป็นทั้งกรรมการในรายการแข่งขันเพลงลูกทุ่งอย่างครูสลาคุณวุฒินั่นเองค่ะ สำหรับครูสลานั้นเป็นนักแต่งเพลงแนวลูกทุ่งอีสานที่มีความสามารถอันดับต้นๆของเมืองไทยแต่งเพลงให้กับนักร้องชื่อดังหลายๆคนอีกทั้งยังเป็นที่รักของคนดังในวงการบันเทิงอีกมากมายส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวนั้น มีภรรยาคนสวยยิ้มหวานที่เราจะเห็นผ่านทางอินสตาแกรมของครูสลา ซึ่งคุณตุ๋มภรรยาของครูสลานั้นมีดีกรีเป็นถึง
ไหนหน่อยดีน้อย
เอาเลยเลย
พยาบาล
ครูสลาเหรอ
ครอบครัวดีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสมกับได้ชื่อว่าเป็นถึงภรรยาของค่ายเพลงชื่อดังของเมืองไทย
เออเออเปิดแล้วต้อง นะสงสารป้าน้อยให้ป้าดูอาจีหน่อย เชียร์เลยเชียร์อาจีดี
ในบางครั้งเราจะเห็นครูสลาโพสต์ภาพ
ก็
คิดว่ามันเป็นเพลงอาร์
คู่กับภรรยาพร้อมกับน้องหมาสุดน่ารักอีกด้วย
แอนด์บี
เตรียมตัวมาขนาดนี้วันนี้เตรียมเพลงอะไรมา
วันนี้เลือกเพลงของคุณยอดรักสลักใจ
คนวันเสาร์ค่ะทำบุญให้เยอะ หาเหตุแห่งบุญให้ได้หนึ่งเรื่องคนวันเสาร์ทำบุญให้เยอะฟังปากชนิตาคนวันเสาร์ทำบุญให้เยอะ เยอะอยู่แล้ววันเสาร์ทำให้เยอะกว่าเดิม วันเสาร์ให้เงินพ่อแม่ได้ให้ซะวันเสาร์อะไรที่เกี่ยวกับบุญที่เห็นได้ชัดที่สุดคนวันเสาร์ควรทำ เพราะว่า ฟังนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ ทำบุญอะไรที่เป็นก้อนโตให้ได้
เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน
คำว่าก้อนโตไม่ใช่ว่าหาเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะปรับเป็นสิบสองเอ้ยสิบสามเลยเนาะ
ยกตัวอย่าง
เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นชัดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ถ้าคุณสามารถทำบุญด้วยเงินหนึ่งร้อยได้คุณทำหนึ่งร้อยอย่าแบ่งทำห้าสิบ
ค่ะอันดับแรกนะคะเขากุยนะคะเขากุยเนี่ย
คนวันเสาร์ต้องทำเงินจาก
จะทำให้ลดอาการเจ็บคอ
จากสิ่งที่ใหญ่
แล้วก็ลดต่อมทอนซิลนะคะทุกคนอย่าลืมไปกินนะ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะใส่บาตรไปถวายสังฆทานเลยค่ะไปถวายสังฆทาน
คนที่เจ็บคอก็อย่าลืมไป กินกันด้วยนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องถวายทุกวันก็ได้ค่ะ
ทุกคนต้องลองไปคลินิกพระรามสองนะ
แต่ทำบุญใหญ่ๆได้ไหม
เพราะคลินิกพระรามสองอะเขารักษาได้ดีมาก
จะใส่บาตร
รักษาแบบได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนพี่ลองไปหามาแล้ว
เพิ่มไปนิดนึง ถวายเงินไปด้วย คนวันเสาร์ต้องทำเต็มพลัง
อย่าง อย่างสนุกเลยค่ะทุกคน
คนวันเสาร์ต้องทำบุญเต็มแรง
ไปหานะคะ
คนวันเสาร์ต้องทำบุญแบบ สุดพลัง
พร้อมรับเพิ่มฟรี
คือทุกคนเขาทำของเขาอยู่แล้วนะคะ คนทุกวันเขาก็ทำตามกำลังกันอยู่แล้วแต่คนวันเสาร์นะคะ
เท่านั้นอย่ารอช้า
ทำบุญให้เต็มพลัง
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่
ใส่บาตรเคยใส่บาตรอยู่แล้วให้ใส่ปัจจัยเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง หรือไปวัด สมมุติว่าจะทำบุญยี่สิบเพิ่มไปสักห้าสิบบาทด้วยกำลังบุญที่ มีอยู่ หรือจะทำห้าสิบบาทเอาร้อยหนึ่งเลยทำร้อยหนึ่งมั่งคั่ง แต่ยากเพราะอะไรอยากรู้ไหมคะคนวันเสาร์ขา เพราะว่าคนวันเสาร์อะค่ะฟังนะคะ
เจน
คุณจะได้เงินก้อนโตจากอสังหาค่ะ
ไปตัดผมสั้นเป็นผู้ชายแบบนี้ เจนมาคุยก่อน
ฟังดีๆนะคะ คนวันเสาร์ คุณจะได้เงินก้อนโตจากอสังหา หรือฟังดีๆนะคะจากอาชีพอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันใหญ่ๆเท่านั้น คุณอยากไปขายออนไลน์เล็กๆไม่ใช่คุณ
แต่ว่ามัน
สมมุติ
ออก
คุณจะขายอยากขายออนไลน์อยากขายออนไลน์แต่ไปรับกล้วยฉาบมาขายยกตัวอย่างนะคะ แต่ไปรับกล้วยฉาบมาขายขายได้ไหมขายได้แต่ขายไม่ดี
อาหาร
แต่
อาหารที่มีเรื่องราว
ไม่รวย แต่ขายไม่หมด
โรซาห้าสิบ
หรือคุณจะไปขาย
เดี๋ย เราไปวางตัวกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน
ผืนป่าค่ะ แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วใครกันที่เหมาะสมกับหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้คุณเพียงพอสูงนักแสดงจากละครเรื่องพระจันทร์แดงได้พูดถึงบุคคลที่เหมาะกับการทำหน้าที่นี้ค่ะ เสือพญาสำหรับหนูมันเป็นใครก็ได้ ที่เขามีจิตวิญญาณในการปกป้องผืนป่าในการอนุรักษ์พื้นที่ตรงนี้เอาไว้ เราทุกคนก็สามารถช่วยกันที่จะแบบอนุรักษ์ป่าหรือว่าช่วยปกป้องผืนป่าพื้นที่ที่เรารักได้ค่ะ ทุกคนสามารถเป็นเสือพญาได้ ติดตามในละครพระจันทร์แดงนะคะคืนนี้สองทุ่มยี่สิบนาทีค่ะตอนนี้กลับชมรายการดนตรีชุมชนค่ะ
คุณต้องทำอะไรที่ใหญ่
ชีวิตผ่านประกันชีวิต
ได้ทำบุญแล้วเต็มพลังใส่บาตรใส่เต็มชาม
โพสต์ในเฟซบุ๊กอะ
ใส่บาตรก็จะใส่แค่ข้าวกับผักไม่ได้อะค่ะต้องมีน้ำด้วยนะคะ คุณต้องทำบุญเต็มพลังค่ะ
รักทิพย์ที่อยากกลายเป็นรักแท้
เพราะว่าคนวันเสาร์อะ เขาจะได้รับ
ชอบดาว
ไม่เต็ม
ดูออกนะถ้าชอบดาวจริงต้องพาดาวกรรมการเดอะสตาร์ตัวพ่อ งานนี้ถ้าร้องไม่เพราะอดเป็นลูกเขย
หรือถ้าคุณนะคะมีที่มีทางออกขายที่เป็นนายหน้าหรือว่าขายที่ยังไงก็รวย หรือว่าคุณนะคะ
ก็ต้องพึ่งเองนะแล้วก็
ไม่มีวันที่จะขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขายส้มตำหรือว่าขายขนมครกแล้วรวยไม่ ถ้าอะไรที่ทำแบบนี้ค่ะคุณจะไม่รวย
ปาโอเค ถ้าผมจะเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานนะครับ
เพราะโฉลกของคุณไม่ใช่สีเล็ก สีที่คุณต้องใช้และจะดึงทำให้คุณอะมาได้ไวได้เงินได้รวยได้ไวได้รวยได้ได้เยอะกว่าคือสีแดง ชอบสีแดง
พระจันทร์แดงคืนนี้สองทุ่มยี่สิบ เบื่อไหมกลิ่นปากใต้แมส ทนทำไม ผมเปลี่ยนมาใช้ซอง original ที่มีเกลือ hypertonic salt ล้วงลึกแบคทีเรียป้องต่อกลิ่นปาก ไม่แพ้ไปทางอื่นแล้วครับ
เงินในอดีต
สนับสนุนโดยบีบีครีมกันแดดแตงโมเซรั่มลำไยเซรั่มแครอทจุฬาเฮิร์บ สูดหายใจแล้วไปต่อดื่มแรง
วันเสาร์ใส่สีแดงรวยลูกเดียว วันเสาร์ใส่สีแดงทุกเสาร์ทุกทีมงาน สิ่งดีๆเข้ามาหมดเพราะฉะนั้นวันเสาร์ใส่สีแดง แล้วจะรวยมาก
อ๋อกดให้ป้าแล้วใช่ไหม ขอบใจนะ จะดูอาจริงๆอ่ะจะมาแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
แชมป์ของเราในวันนี้ฮะเป็นแชมป์มาแล้วเจ็ดสมัยแล้วก็สะสมเงินทุนจากโรงแรมมิราอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับผมอาจริงๆจากสมุทรสาคร
สาคร
เย้ แสนสองแล้วแสนสองแล้วยินดีด้วยนะคะเอาละวันนี้ด่านสำคัญนะเพราะว่าผู้ท้าชนหนุ่มน้อยใช้สิ่งที่รักเอาชนะใจคุณย่าจนตอนนี้ฮะคุณย่ากลายเป็นผู้สนับสนุนคนสำคัญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แดง
น้ำจากลพบุรี
ไม่สนใจจริงๆอ่ะ
นี่ไงมาแล้ว
สามสูตร
ไม่อยากจะไปคิดดู ทำไมมันเป็นอย่างนี้ชีวิต
สามสูตรอ่ะมานี่ ป้าน้อยดูหน้านั้นสี่เจ็ดหนึ่งหนูเต็มหิวข้าวยังลูก
กินกับอะไรอ่ะ
น้องจะกินอะไรแม่บอกแม่มาแม่จะไปซื้อ
ไข่พะโล้
พะโล้ไม่มีต้องพรุ่งนี้
อ้า
ข้าวกับไก่ย่าง
ว ที่เพิ่งจบไปนั่นก็
เอาผัดไทยไหม
จะปีใหม่แม่ขอให้รอด
คือ
แม่
แล้วก็ที
เอากะเพราดีไหมกะเพราอ่ะ
อ๋อราศี นะน้ำแนะนำ
ฮะ
อยากกินกะเพราอ่ะ
ตัวหน่อยเร็ว
เอากะเพราเหรอพริกเม็ดเดียว
ไม่เอา
เออซื้อแล้วกัน
อ๋อตอนนี้เรียนอะไรอยู่ครับ
เอากะเพรา
นั่นไงผิดได้ยังไงเนี่ยแล้วก็แพงก็แพ้
เอากะเพรา ไอ้ไงเนี่ยเมื่อเมื่อเจ็ดนะ
ค่ะด้าใกล้จะจบคลิปแล้วนะ
เลย
ห้าเจ็ดงวดที่แล้วไปแทงก็บินก็วัดก็ยังไม่จ่ายคนละสองร้อย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ห้าเจ็ด